ไม่อยากด่าเลยอ่ะ
<laughs> ป้าเป็นไงบ้างเมื่อกี้เห็นฟาดคอมเมนต์แบบว่าแรงมาก
เฮ้ยไม่ได้ฟาดนะเราพูดเรื่องจริงเพราะว่าจริง
อ่าอ่าอ่า
ๆ แล้วอย่างที่บอกว่าคือพูดเลยว่าบุ๊กอะพอตอนเปิดมาเปิดโชว์มาปั๊บบุ๊กเนี่ย dynamic มากเลยสำหรับเรานะฮะแล้วก็มีหลาย
อืม
ๆ คนเนี่ยที่ dynamic มาก แต่ว่าพอ ประกาศออกมาคะแนนออกมาเหลือ3คนปั๊บเนี่ยเราพูดเลยว่า เราคาดหวังนะเราพูดจริงเรานึกว่าเขาจะแบบ จะดีดดีดมากกว่านี้ ปรากฏว่า เขานิ่งเขา drop ลง
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเขากลัวหรือเขาแบบว่าตื่นเต้นหรืออะไรเงี้ย นั่นคือสิ่งที่นางงามห้ามทำเด็ดขาดเลย ยิ่งคุณรู้ว่าคุณเป็นหนึ่งใน top three คุณต้องเอาซีนให้ได้มากที่สุด นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องทำให้ได้
อืม อืมพอถามป้าหน่อยดีกว่ารอบแรกที่ป้าบอกว่ามันดีกว่าจนรอบที่สามคนเดินรอบสองมันต่างกันมากขนาดนั้นเลย
มันต่างกันประมาณ 70% กับ 70 กับ100อ่ะ
อืม
คือพูดเลยว่ารอบแรกที่เราติ๊กเลยว่าให้แบบว่าคะแนน100กันเลยนะแต่พอรอบนี้คือมัน
อืมอืม
drop ลงไป 30%เลย ซึ่งเราคิดว่าแบบ การที่คุณจะเข้าประกวดทุกวินาทีคุณจะต้องมีสติ แล้วคุณจะต้องแบบทำให้คนแบบ
เลย
ทำให้คนแบบว่ามองคุณให้ได้ตลอดเวลา นี่คือหน้าที่ของคุณนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องทำไม่งั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าพอคุณเข้ารอบ3 1ใน3ปั๊บแล้วกลายเป็นนิ่งขึ้นมามัน energy มันไม่ได้นี่คือคุณตกรอบแน่
อืมขอถามป้าหน่อยดีกว่านอกจากสามคนที่ผ่านเข้ามาในรอบเนี้ยค่ะยังมีม้ามืดคนไหนที่รู้สึกว่าน่ากลัวรู้สึกว่าอุ๊ย
ค่ะ
น่าจับตามองเป็นพิเศษไหม
มีหลายคนนะพูดตรงๆเลยนะ แต่ว่าสามหลายคนมีหลายคนที่เป็นมามืด แต่ก็ต้องพูดเลยว่าเขายังฝึกฝนตัวเองได้ไม่ดีพอ เขาอาจจะต้องมีเวลาอีกซึ่งมันก็ต้องดูต่อไปว่ารอบ
ค่ะ
final เนี่ยในวันที่เขาอยู่ตรงนั้นเนี่ย การฝึกฝนของเขาไปถึง step ไหน อันนี้คือการฝึกฝนล้วนๆเลยทั้งหมดนี้นะคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเรื่องความมั่นใจคือเชื่อว่าทุกคนมีความมั่นใจอยู่แล้ว ทุกคนมีความสามารถอยู่แล้ว แต่ เรื่องของการจัดลำดับร่างกาย การเก็บร่างกาย การ present body ตัวเองหรือ attitude หรือว่า inner ข้างในเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องแบบ ออกมาให้เราให้ดูเห็นมากที่สุด เราต้องการเห็นสิ่งเหล่านี้
อืม
เราบอกแล้วว่าปีนี้เราไม่ได้วัดกันที่เรื่องของรูปร่างหน้าตาเป็นหลักนะคะ
ค่ะ
เราเลือก สิ่งที่ต้องการคือเราเลือกเรื่องของความเป็น original ความเป็นธรรมชาติความเป็นตัวตนของเขามากที่สุด
อ่าอยากให้ป้าฝากถึงอะไรน้องๆหน่อยเพราะเดี๋ยวต้องมีรอบความสามารถ prelim final วันที่27
เหยียบคันเร่ง เหยียบคันเร่งเท่านั้น ตอนนี้เราต้องการให้คุณเหยียบคันเร่งให้แรงที่สุดนะคะ ถ้าคุณ drop เมื่อไหร่ คุณตกรอบแน่ ๆค่ะ
อ่า โอเคค่ะป้าตือขอบคุณค่ะ